Detail แรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำนะครับ ก็ดูว่ามันสมจริงแค่ไหนเนี่ย โคตรเหมือนจริงอะ ตอนย่ำ น้ำกระเพื่อมเหมือนของจริงเลยนะครับ อาร์เธอร์ก็จะมีแอนิเมชันการย่ำน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนอาร์เธอร์ว่ายน้ำกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้อาร์เธอร์ก็ว่ายน้ำแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลย แอนิเมชันโคตรดี ก็ถอดแบบมาจากของจริงแน่ๆเลยนะเนี่ย เมื่อเราลงน้ำเสร็จแล้ว เมื่อเรากลับขึ้นมาจากน้ำนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเสื้อผ้าเราก็เปียกน้ำนะ ก็เป็นประมาณนี้นะ เสื้อเปียกน้ำ Detail ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับบ้านเรือนต่างๆนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างแค่บ้านของเฮมิสก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือก็เหมือนมากเลยนะ บรรยากาศมันได้มากสภาพบ้านแบบเนี้ย ก็ดูรอบๆนะครับ ดู detail ต่างๆ Object ของบ้าน ก็เป็นประมาณนี้เลย สวยจัด Detail ที่ 3 นะครับ ก็นี่เลยครับ เราสามารถยิงปืนใส่กระจกได้ด้วยนะครับ แล้วกระจกก็จะแตก อันนี้ก็เป็น detail ที่สมจริงนะครับ เป็นเรื่องจริงก็สามารถทำได้แน่นอน อิงตามหลักความเป็นจริงนะ อันนี้ผมก็ยิงทุกส่วนของหน้าต่างแล้วเนี่ย เละไปหมดเลย <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ มัน spawn ใหม่ได้นะ Detail ที่ 4 นะครับ ผมก็จะลองเอาปืนมายิงที่น้ำนะครับ พอยิงปืนใส่น้ำแล้วน้ำก็จะกระเพื่อมนะครับ แล้วก็มีกระเด็นขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็โคตรสมจริงมากนะครับ Detail ที่ 5 นะครับ เราสามารถให้อาหารม้าได้นะครับ อาร์เธอร์ก็จะมีแอนิเมชันป้อนอาหารม้านะครับ ถ้าใครยังดูไม่ทันก็เดี๋ยวจะป้อนให้ดูอีกรอบนะครับ Good boy <laughs> อาร์เธอร์ก็พูดนะ Detail ที่ 6 นะครับ บางครั้งเราก็จะเห็นชาวบ้านอยู่บนเกวียนกันนะครับ แล้วก็เดินทาง แล้วก็สามารถทักทายได้นะครับ ก็ดูสุดยอดมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ใกล้พวกเขานานๆ พวกเขาจะคิดว่าเราตามเนี่ย พวกเขาก็จะด่าเรานะ What the hell คำเมื่อกี้นี้เลยนะครับ Detail ที่ 7 นะครับ จะสังเกตได้ว่าไม่ว่าเราจะขับม้าหรือใครขับม้าหรือขับเกวียนนะครับ ก็จะมีรอยเท้าแล้วก็รอยเกวียนนะครับ แต่อันนี้เป็นรอยเท้าของม้าของผมนะครับ ก็มีรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ ตามพื้น detail ที่ 8 นะครับ เมื่อเราขับม้าเป็นเวลานานนะครับ ม้าของเราก็จะดูสกปรกนะครับ ก็จะมีคราบฝุ่นคราบขี้โคลนต่างๆนะครับ มาติด นี่ก็สมจริงนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการขัดม้านะครับให้สะอาดเลยนะครับ เป็นไงขัดไม่กี่วิม้าสะอาด <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไป ตอนนี้ม้าเราก็สะอาดแล้วนะครับ ก็จะให้ดูรอบๆม้านี่ไง ขาววิ่งเลย Detail ที่ 9 นะครับ จะเป็น detail การเปิดประตูนะครับ อันนี้จะเป็นประตูไม้ธรรมดานะครับ ซึ่งก็สามารถเดินไปปิดได้นะครับ โดยการเดินชนมัน ก็ดูธรรมชาติมากเลยนะครับ เรามาลองกับประตูทั่วไปกันนะครับ นี่ก็จะมีแอนิเมชันอาร์เธอร์เอามือเอื้อมไปเปิดประตูนะครับ เอื้อมมือไปจับลูกบิด ก็เปิดกลับด้านได้นะครับ ปกติประตูมันจะเปิดได้ด้านเดียวนะ แต่อันนี้มันทำได้2ด้านเลย <laughs> ก็สามารถวิ่งเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรเป็นการผลักประตูนั่นเอง Detail ที่ 10 นะครับ เป็น detail สุดท้ายแล้วก็สามารถกระโดดปีนข้ามสิ่งของต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบพื้นฐานที่ทุกเกมจะต้องมีนะครับ สามารถปีนได้ ปีนจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่สูงเกินไป อันนี้ปีนไม่ได้นะ สูงเกิน แขนก็คงเอื้อมไม่ถึงหรอก